มีลูกค้าทางไกลครับผมจากอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ได้มาซื้อเครื่อง ZT 155 พัดนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับผม เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ลูกค้าเรา <laughs> หมวกแดงครับ เดี๋ยว เติมน้ำมันลองเครื่องกันเลยครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ สามารถรองรับน้ำมัน B20 นะครับ แล้วก็ รับประกัน 3 ปีนะครับ 3 ปีเต็ม นี่ครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องกันครับ บ้านจะรีบเติมใส่กล่องอากาศก่อนกันเลย ตาไฟหน้าก็เป็นระบบ LED ครับ สามารถเปิดปิดไฟสูงต่ำนะครับ ไฟสูงต่ำเปิดได้นะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็จะแถมน้ำมันเครื่องมาให้นะครับ แต่ว่ามูเล่ไม่ได้แถมมาครับ ซื้อใส่เองนะครับ ตรงนี้ ถังน้ำมันก็เป็นแบบเหล็กนะครับ แบบเหล็กแล้วก็ฝาปิดสแตนเลสนะครับ ถ้ารุ่นเก่าจะเป็นฝาแบบพลาสติกครับ รุ่นใหม่ก็เป็นสแตนเลสแบบดีครับ155ครับผม ทางร้านก็มี หมดทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่90นะครับ90แล้วก็100 110 120 125 140 155ครับ ส่วน180กำลังสั่งเข้ามาอยู่นะครับ ต้องรอสักหน่อยครับ ครับน้ำมันเครื่อง ถ้า140ก็ตัวนี้ครับ140อันนี้ก็เป็นหางPEM นะครับ1408นะครับ PEM 1408รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มี มากับเครื่อง140ครับ แล้วก็มี กรองอากาศแบบยาวมาให้ด้วยนะครับ มีทั้งสั้นทั้งยาวแถมให้ด้วย สายพาน3เส้นครับ ตัวนี้ก็เป็นโรตารี่ปั่น โรตารี่ปั่นก็ขนาด1เมตรนะครับขนาด1เมตร ชุดของเขาก็มีผานชุดผานมาด้วยนะครับผาน2ครับ นี่ครับเป็นรุ่นใหม่ เฉพาะหางก็ขายนะครับ นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันไต่กันเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาเติม น้ำ เติมผงกันสนิมนะครับ เดี๋ยวเติมผงกันสนิมครับ เติมน้ำครับใส่หม้อน้ำ นะครับรถลูกค้านะครับขับมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารครับจังหวัดอุบลราชธานี มารับเองนะถึงหน้าร้านนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันครับ ได้ละ เอาเล็กหน่อยไปใส่พูดไปใส่
โลกของอยู่ทาง
ยังมา
จังหวัดเขาดิ
บ่
เออ
ตอนรับน้องใหม่วะ
แต่รับพันน้องใหม่
รับน้องใหม่ โยกเล็กเวทมือเลย ยิ้มเลขบาท สบายใจนะครับ
สบายแล้ว เจ้าของอยู่เดียวแต่ไม่โลกกูเดียวเจ้าของ
ให้ดอกพ่อเพิ่นเป็นหมอนวด
อีว่าดี
เอาจังไงนะ
ก็ผมจะมีคนนี่นวดให้ผมเนี่ยไหม
เอาจะเครื่องหนึ่งพัด
แต่คนจะมีก็ผมจะมีคนมานวดให้ผมเนี่ยไม่ปวดหลัง
เอาผ่าเส้นให้เพื่อนได้ด้วย
นี่ฮะ
ตอนรับน้องไม่กินเล็กเลยมือแรก กินเล็กเลย แต่ว่า กินเข่าไว้เนาะ
เห็นทั่วประเทศ
<laughs>
เอา เห็นบ้าน
นี่ครับเดี๋ยวเติมเรียบร้อยนะครับน้ำมัน เดี๋ยวหมุนสตาร์ทลองเครื่องให้ลูกค้าทีนี้
บ่ได้มีมากขึ้นเครื่อง บ่มีเลย เขาจริงเขามีมากเนี่ย
ทางร้านก็มีทั้งรุ่นมือหมุนนะครับทั้งรุ่นไดติดไดสตาร์ทนะครับติดไดสตาร์ทแบบกุญแจก็มีนะครับ แบบสวิตช์กุญแจ มีทั้ง140 155นะครับ
เครื่องหาคือที่เครื่อง เดี๋ยวแต่ว่าเขาไปไถบอก 4 นิ้วไถบ่เก่งคือมันงานธรรมดาแต่หน้า4 นิ้ว นะแต่
เดี๋ยวไม่ได้ไหม
4 นิ้วเครื่องนี่ทั้งไถทั้งแดนมันก็ไหวเนี่ยครับ งานทำได้ครับ
ครับเดี๋ยวลองเครื่องกันเลยครับ
4 นิ้วมันตกอยู่290 บาท
บาคันหัวไปทางนี้นิดนึงกันเลย เออ เออ สตาร์ทเลยนะ อยู่คันเร่งนะคันเร่ง คันเร่งไปอีกนะ นี่ครับเดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับ คูโบต้า ZT 155พัด ติดแล้วครับ ไป เดี๋ยวมาดูตาไฟหน้านะครับ ลองปิดเปิดไฟมั้งครับ โอเคครับ มีไฟเปิดปิดไฟสูงต่ำได้ครับ เอาพอแล้ว เปิดเลยนะโอเค เสียงเครื่องนะครับนิ่มครับ เร่งจะบานะ เร่งไหม เร่งจังไง เบา เสียงเครื่องเดินเบาครับนิ่มมากครับ นี่ครับเสียงเครื่องเดินเบานะครับเสียงหอบเครื่อง เอาละพอพัดพอละ โอเคครับ
เรื่องบาทนี่ ที่เราไปหมุนเบิ่ง
ทีนี้ก็เดี๋ยว
เราไปหมุนเบิ่ง
เอาใส่รถลูกค้านะครับเห็นรถลูกค้ามาจากอุบล ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับเราสามารถจัดส่งได้นะครับทั่วไทยเก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์นะครับหรือบ้านถ้าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ เราก็ส่งให้ได้นะครับถึงหน้าบ้านหรือว่าจะมารับเองที่ร้านก็ได้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ